คนจีนปลุกกระแสในเว็บไซต์ให้แห่มาซื้อบ้านและคอนโดที่เมืองไทยเพราะว่าดีแบบนี้ อย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าที่เมืองไทยในเวลาที่ซื้อบ้านหรือคอนโดแล้วเนี่ยจะเป็นของเราถาวรไม่เหมือนที่ประเทศจีน เวลาที่ซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยนอกจากจะแพงแล้วเนี่ยยังมีอายุอยู่ได้แค่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี แล้วถ้าเลย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเนี่ยอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อเนี่ยก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนมองว่ามาซื้อบ้านที่เมืองไทยเนี่ยคุ้มกว่าเพราะเป็นของเขาถาวร ส่วนต่อไปอย่างที่สองทุกคนจ๋าคนจีนเนี่ยบอกว่ามีเงินแค่ประมาณหนึ่งล้านบาทต้นๆเนี่ยก็สามารถซื้อคอนโดที่เมืองไทยได้แล้ว ดูหาห้องคอนโดที่เมืองไทยได้แล้ว ไม่เหมือนที่ประเทศจีนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ล้านบาทไทยถึงจะซื้อห้องเล็กๆ แคบๆในจีนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถือว่าไทยเนี่ยถูกกว่าที่จีนหลายเท่าตัวและสามารถแบบว่าอยู่ยงคงกระพันเป็นของเขาได้ถาวรนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่คนจีนเนี่ยจะแห่มาซื้อห้องซื้อคอนโดซื้อบ้านที่เมืองไทยนะทุกคน ต่อไปอย่างที่สามเนี่ยคนจีนมองว่าถ้ามาซื้อบ้านหรือคอนโดอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยไม่ขาดทุนแน่นอน เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากมายที่มาเที่ยวแบบว่าเมืองไทยไม่ว่าเขาจะจะปล่อยให้เช่าหรือว่าเก็บอยู่เองเนี่ยราคาอสังหาริมทรัพย์ราคาบ้านและคอนโดที่เขาซื้อเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะทุกคน และต่อไปอย่างสุดท้ายเนี่ยอย่างที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าการที่ซื้อบ้านหรือห้องอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยถือเป็นการแบบว่าเก็บทรัพย์สินเอาไว้ในยามที่เขาเกษียณ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าอยู่แล้วเนี่ยยังเหมาะกับการแบบเกษียณอายุพักผ่อนหย่อนใจยามแก่อีกต่างหาก และเขายังบอกว่าที่ไทยเนี่ยโรงเรียนนานาชาติเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเกษียณแล้วเนี่ยลูกหลานเขาเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ๆเขาหรือว่ามาเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆกว่าการที่จะแบบว่าไปซื้อทรัพย์สินที่ประเทศอื่นนั่นเองเนาะสำหรับคนไทยเนี่ยมีความคิดเห็นว่ายังไงกับการที่จีนเนี่ยเริ่มเข้ามากว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์กว้านซื้อคอนโดในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราล่ะรู้สึกว่าอยากให้เขาเข้ามาซื้อเยอะกว่านี้หรือว่ารู้สึกว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนเนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพิกูลสตอรี่ด้วยนะทุกคนนะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย